English for Student Book 3 Lesson 1บทที่1 Lesson 1บทที่1 Ant มด Ant มด Baby เด็กทารก Baby เด็กทารก Cake เค้ก Cake เค้ก d o h n ตุ๊กตา d o h n ตุ๊กตา Elephant ช้าง Elephant ช้าง Family ครอบครัว Family ครอบครัว Goat แพะ Goat แพะ เฮ ja, ja, u s e บ้าน h ฮ u s e บ้านไอ a m i ีมไอ cream ี c ไอ r e a ีมไอ c r e ี m จาองค์จาองค์แคงการูจริงโจ้แคงการูจริงโจไลออนสิงโตไลออนสิงโตแมนผู้ชายแมนผู้ชายเนตตาข่เนตตาข่ออซัวตัวผู้ออซัวตัวผู้พินเข็มหมุดเข็มกลัดพินเข็มหมุดเข็มกลัด ควีนพระราชินีควีนพระราชินี rat หนู rat หนู chip เรือ chip เรือโทรศัพท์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 อัมเบลลาร่มอัมเบลลาร่มภูเขาไฟภูเขาไฟวิกผมปลอมวิกผมปลอม Xmas วันคริสต์มาส Xmas วันคริสต์มาสโยโย่ลูกดิ่งโยโย่ลูกดิ่ง z e b r าม้าลาย z e บ r a ม้าลายแคนกระป๋องแคนกระป๋องแผนกระทะแผนกระทะแวนรถตู้แวนรถตู้เพนปากกาเพนปากกาเฮนแม่ไก่เ็นแม่ไก่บีพึ่งบีพึ่งฟรีต้นไม้ทรีต้นไม้ฟรีอิสระได้เปล่าฟรีอิสระได้เปล่า บินทางขยะบินทางขยะซิกป่วยซิกป่วยซิกหนาติกหนาพิกหมูพิกหมูล็อกแม่กุญแจล็อกแม่กุญแจสอกถุงเท้าสอกถุงเท้าดอกสุนัขดอกสุนัขล็อกท่อนซุงล็อกท่อนซุงมูลดวงจันทร์มูลดวงจันทร์พูนสระว่ายน้ำ พูลสระว่ายน้ำฮัตกระถ่อมฮัตกระถ่อมคัพถ้วยกาแฟคัพถ้วยกาแฟบัสรถประจำทางบัสรถประจำทาง brush แปรง Brush แปรง Bush พุ่มไม้ Bush พุ่มไม้ push ผลัก push ผลักเลสันทูบทที่สอง s s o n นทบที่สอง e e t i ิ g การทักทายกริ i n g การทักทาย h ฮลโลสวัสดีเฮลโลสวัสดีนิส nice, ดีนิส nice, ดีสี See, พบเห็นสี See, พบเห็นชู to, ด้วยกันชู to, ด้วยกันให้ Hi, สวัสดีให้ Hi, สวัสดีกรดดีใจกรดดีใจมี t พบมี t พบ o r นิ่งตอนเช้าโมนิ่งตอนเช้าไฟดีสบายดีไฟดีสบายดี Thank you ขอบคุณ Thank you ขอบคุณ Afternoon ตอนบ่าย Afternoon ตอนบ่าย Evening ตอนเย็น Evening ตอนเย็น Goodbye ลาก่อน Goodbye ลาก่อน Again อีกครั้ง Again อีกครั้ง Good night ราตรีสวัสดิ์ Good night ราตรีราตรีสวัสดิ์ English for Student Book 3 Lesson 3บทที่3 Lesson 3บทที่3 Introduction การแนะนำ introduction การแนะนำคอ in เข้ามาคอ in เข้ามา this นี่ this นี่ please โปรดกรุณา please โปรดกรุณา new ใหม่ new ใหม่ student นักเรียน student นักเรียน friend เพื่อน friend เพื่อน name ชื่อ name ชื่อประถมชั้นประถมประถมชั้นประถม that นั่น That นั่น woman ผู้หญิง woman ผู้หญิง miss นางสาว miss นางสาว teacher ครู teacher ครู girl เด็กผู้หญิง girl เด็กผู้หญิง boy เด็กผู้ชาย boy เด็กผู้ชาย English for student book t r e e lesson 4บทที่4 lesson 4บทที่4 body ร่างกาย บอดี Body, ร่างกายเฮดศีรษะเฮดศีรษะอายตาอายตาเอียหูเอียหูโนสจมูกโนสจมูกเนกคอเน็กคอเมาส์ปาก m o าส์ปาก a r มแขน a r มแขน hand มือแฮ n d มือเล็กขาเล็กขาฟุตเท้าฟุตเท้า Have มี Have มี Has มี Has มีลองยาวลองยาว Short สั้น Short สั้น Lesson 5บทที่ห Lesson 5บทที่ห Number จำนวน Number จำนวน zero ศูนย์ one หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า ten สิบ eleven สิบเอ็ด twelve สิบสอง thirteen สิบสาม fourteen สิบสี่ fifteen สิบห้า sixteen สิบหก seventeen สิบเจ็ด eighteen สิบแปด nineteen สิบเก้า twenty ยี่สิบ 30, 30 40 40 50 50 e ดที่นั่นเดที่นั่น t h e r e is m e t h e r e is m e t h มี e a r e me there are me here ที่นี่ here ที่นี่ count นับเ o u n t นับ this เหล่านี้ This เหล่านี้ o ด e เหล่านั้น o ด e เหล่านั้น h o w m a n นจำนวนเท่าไร่ h มิเนนจำนวนเท่าไรคารถยนต์ คารรถยนต์เบ r d ตนกเบ r d นกบุ๊ k หนังสือบุ๊ k หนังสือรุนเลอรไม้บรรทัดรุนเลอร์ไม้บรรทัดเ e นซ i ลดินสอเ e นซิลดินสอ f l o w เ r อร์ flower, ดอกไม้ flower อร์ดอกไม้ Can d ด e เทียนแ a n d ด e เทียนอ r a n g e ส้มอ r a n g e ส้มคียกุญแจคียกุญแจ บอลลูกบอลบอลลูกบอล circle วงกลม circle วงก,มกลม triangle สามเหลี่ยม triangle สามเหลี่ยม square สีเส่เหลี่ยมจัตุรัส square สี่เหลี่ยมจัตุรัส lesson six บทที่หก lesson six บทที่หก house บ้าน house บ้าน bicycle รถจักรยาน bicycle รถจักรยาน father พ่อ father พ่อ mother แม่ mother แม่ sister พี่สาวน้องสาว sister พี่สาวน้องสาว brother พี่ชายน้องชาย brother พี่ชายน้องชาย son ลูกชาย son ลูกชาย daughter ลูกสาว daughter ลูกสาว grandmother ย่ายาย grandmother ย่ายาย grandfather ปู่ตา grandfather ปู่ตา uncle ลุงอาหรือน้าชาย uncle ลุงอาหรือน้าชาย aunt ป้าอาหรือน้าสาว aunt ป้าอาหรือน้าสาว toy ของเล่น toy ของเล่นคายใจดีคายใจดี good ดี good ดี do ทำ do ทำ does ทำ does ทำ parents พ่อแม่ parents พ่อแม่ h o w w o r k งานบ้าน h o w w o r k งานบ้าน how wife แม่บ้าน how wife แม่บ้าน bedroom ห้องนอน bedroom ห้องนอน living room ห้องนั่งเล่น living room ห้องนั่งเล่น kitchen ห้องครัว kitchen ห้องครัว bathroom ห้องน้ำ bathroom ห้องน้ำ wash ล้างซัก wash ล้างซัก cook ทำอาหาร cook ทำอาหาร clean ทำความสะอาด clean ทำความสะอาด sweep กวาดสวีปกวาดฟลอร์พื้นฟลอร์พื้น dish จาน dish จาน other อื่นๆ other อื่นๆ clothes เสื้อผ้า clothes เสื้อผ้า ah, ah, water น้ำรดน้ำ water น้ำรดน้ำ,นำ plant พืช plant พืช feed ให้อาหารสัตว์ feed ให้อาหารสัตว์ animal สัตว์ animal สัตว์ ไอรอนเตารีดรีดผ้าไอรอนเตารีดรีดผ้าคัตตัดคัตตัดแก้วยาแก้วยารีดอ่านรีดอ่านนิวส์เพเปอร์หนังสือพิมพ์นิวส์เพเปอร์หนังสือพิมพ์วอล์กเดิน walk เดินย่สนามหญ้าย่สนามหญ้า listen to ฟัง listen to ฟัง radio วิทยุ radio วิทยุ w h a t do w h a t do television โทรทัศน์ television โทรทัศน์ play เล่น play เล่น with ด้วยกับ with ด้วยกับ home บ้าน home บ้าน help ช่วยเหลือ help ช่วยเหลือ lesson seven บทที่7 lesson seven บทที่7 classroom ห้องเรียน classroom ห้องเรียน blackboard กระดานดำ blackboard กระดานดำ พิจาร์รูปภาพพิจาร์รูปภาพ map แผนที่ map แผนที่ clock นาฬิกา clock นาฬิกา Share, แช่เก้าอี้ Share, แช่เก้าอี้ desk โตะ๊ะเรียน desk โตะ๊ะเรียน table ลตโตแท็บเล็ตโตเพนปากกาเพนปากกา เพนสิลดินสอเพนซิลดินสอโนตบุ๊กสมุดโนตบุ๊กสมุดบรูมไม้กวาดบรูมไม้กวาดวินโดหน้าต่างวินโดหน้าต่างดอประตูดอประตูอิเลเซอร์ยางลบอิเลเซอร์ยางลบแวร์ที่ไหนแวร์ที่ไหนอินในอินในออนบนออนบนอันเดอร์ใต้ อันเดอร์ตาอินฟอนทอฟข้างหน้าอินฟอนทอฟข้างหน้าบีไฮข้างหลังบีไฮข้างหลังบีเทวีนระหวางบีทวีนระหว่างอิเล็กทริกแฟนพัดลมอิเล็กทริกแฟนพัดลมเซลลิงเพดานเซลลิงเพดานโรแถวโรแถวเล s ันเอบทที่8 Lesson Less ลอบทที่8ปดคัมอินเข้ามา คำอินเข้ามา go out ออกไป go out ออกไป please กรุณาโปรด please กรุณาโปรด excuse me ขอโทษ excuse me ขอโทษ sorry เสียใจ sorry เสียใจ stand up ยืนขึ้น stand up ยืนขึ้น sit down นั่งลง sit down นั่งลง here ที่นี่ here ที่นี่ เดที่นั่นเดที่นั่นส p ป ro สกด s p เปรุสกด bright เขียน bright เขียน go ไป go ไป open เปิด open เปิด close ปิด close ปิด give ให้ give ให้ show แสดง show แสดง make make ทำ make ทำ noise เสียง noise เสียง play เล่น play เล่น warn กำแพง warn กำแพง teach สอน teach สอน study เรียน study เรียน draw วาด,ด,ร,วาดรูป draw วาดรูป talk พูด talk พูด swim ว่ายน้ำ swim ว่ายน้ำ sleep นอน sleep นอน Run วิ่ง run วิ่ง alive มาถึง alive มาถึง use ใช้ use ใช้ put วางใส่ put วางใส่ push ผลัก push ผลัก jump กระโดด jump กระโดด